เพื่อความถูกต้องล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าไอ้สี่ อันนี้ของใหญ่
ตั้งยากมากเลยครับเรา
แบบนั้น
โอ้อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของอ่า การยันท้ายเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่ คลาสสิก
เออ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สี่
ตอนนี้รถมาขนแล้วนะคะ
ห้าหกเจ็ด
ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันขน
แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ สอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่ห้า สี่สิบหก สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เฮ้ยรองเท้า หกสิบเอ็ด
ได้ไหมได้ได้ไหมจัดได้ไหมนะ
หกสิบสอง
เสือเรียงจะไปไม่หมดเลยนะ
พี่จัดได้ไหมมันเต็มไหม
หกสิบสาม หกสิบสี่
ลุงเสือก็ได้โดนเข้าไปอยู่ในกล่อง
หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด
เสือเอากล่องอย่างเงี้ยเอาไว้ข้างล่างเงี้ยเนี่ยกล่องใหญ่ๆแบบเนี้ย
หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด
ไปหมดไหมเนี่ย
เจ็ดสิบแปด ที่นั่งเขาก็มี เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหกว่างอยู่ แปดสิบหกนะที่ที่เอาเข้ามานะ
เพราะว่าไปหมดไปหมด เขาเขาอาจจะแพ้ลุงเสือไปด้วยก็ได้นะตอนเนี้ย
เออลูกเสือเขาไม่ให้แพ็คหรอกเพราะว่าไม่มีที่นั่งแล้ว
ปลาร้าก็เต็มละ
โอ้โหเต็มคาราเบล
แปดสิบเจ็ด
มันยังเหลือ อีกนะ
แปดสิบแปด
ข้างในเหลือ ออกมาเลย โอ้คุณอ่ะ
แปดสิบเก้า เก้าสิบ
อืม
เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม
อืม
เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด
เหลือครีมกล่องเล็ก เหลือกล่องเล็ก
เก้าสิบแปด อันนี้ทำไมใส่กระเป๋า
เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งล้าน
เก้าสิบเก้า
สี่
หนึ่งร้อย
รู้นะจะไปหมดหรือเปล่า
ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยว
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม
โอ้ ย นี่นะคะของก็ขายดีจริงๆ
ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า
ไปหมดจะบ้าปุ๊
ร้อยสิบหก
หมดแล้วเหรอ
มันเหลือกล่องเล็กๆอยู่ มันไปหมดเลย
กล่องใหญ่ใส่ด้านหน้าได้ไหมพี่
ครับผมร้อยสิบเจ็ด
อ๋อได้ได้ด้านหน้า เอฟ ซี ดีด้านหน้า
ร้อยสิบเจ็ด
หมดหมดหมด
ร้อยสิบแปด
อันนี้ที่มีเอกสาร
หมดยังไม่ได้
แค่ข้างหน้านี้
อืมอ๋อด้านหน้าได้หมดได้หมดใส่ด้านหน้าด้วย
ร้อยสิบแปด
อืม
เอาเลขมาเลขมาเออ
เอาเล็กไปเล็กได้อยู่เล็กได้อยู่
เดี๋ยวนับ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 หรือยังอันเล็กนะอันเล็กนับหรือยัง
นับก่อนนะ ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดข้างในเท่าไหร่คะ
หนึ่งหนึ่ง
ให้ข้ามิวนับก่อน
เอาพี่ร้อยสิบแปดอันข้างในข้างในนับเท่าไหร่คะ แปดร้อย แปด
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบ
ของพี่แอนนับยัง
ร้อยสามสิบเอ็ด
แล้วเขานับอยู่
ร้อยสามสิบสอง ร้อยสามสิบสาม
มิวล่ะเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสาม
ยกเด้ออันใหญ่
ร้อยสามสิบสี่
อันใหญ่ยกมา
อ่ายกไปแต่อันนี้ไม่ได้นับนะนับด้วยนะ
ที่หนึ่งกล่องนะอันใหญ่ยกมา
ข้างในรถร้อยสามสิบสี่นะรวมกับแปดกล่องของมิวตะเกีย
สี่สามห้า
ร้อยสามสิบสี่ นับต่อแอนนับไปด้วยแอนอ่ะ
อันนี้อันใหญ่มา
อันใหญ่ อันใหญ่เสือ
นับแล้วแอนแอนเอาไปนะนับเราบอกสึกว่าให้นับตัวน้อยนะ
เขานับอยู่นี่อืม
ตรงหน้าสิบหกสิ
ข้างหลังเท่าไหร่ ข้างหลังเท่าไหร่
ตรงตรง
โอ้ยเต็มคาราเบล
ตั้งกล้องตั้งกล้องมามายืนมายืนมายืน
ของเขาดีจริงๆอร่อย
มายืนญาติ
นะสิ
เท่าไหร่พี่
หนึ่งห้าศูนย์
เออมายืนก่อนแล้ว
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
มายืน
เอาค่ะ
เอาเร็วๆเขาจะไปแล้ว
เราจะไปแล้วเออ
เร็วไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนนั่นล่ะคน
เอา เอา
คลิปนี้ขอบคุณนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ
หนึ่ง หนึ่งสองเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
แบตหมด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 
รอรับได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะส่งคลิปให้จบคลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ชาร์จแบตแบต ชาร์จไม่ทัน
อย่าลืมสนับสนุนปลาร้าลุงป้าปลาร้า
แม่ก็ยังไม่เสร็จ